สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม พศ 2568 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองนะคะ Time Frame Day วันนี้เช้านี้ 7 โมงนะคะ จบเป็นเขียวเรียบร้อยค่ะ เขียวเต็มแท่งมีปริมาณแรง buy มากนะคะ มีการกลับตัวใน Time Frame H4 ค่ะเทรดเดอร์เป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะกราฟทองกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะในส่วนของ Time Frame H4 จะเห็นได้ว่านะกราฟนะคะไปเจอ area แนวรับแล้วก็ฐานยกขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ gap ค่ะ gap ของโบรกเกอร์เอ็กในตอน 7 โมงเมื่อวานทำให้กราฟนั้นเป็น PA ฝั่ง buy ทำให้กราฟราคาขึ้นต่อเนื่อง วันนี้กราฟมีโอกาสราคาขึ้นมาที่ area แนวต้าน H4 อยู่ตรงนี้โดยประมาณนะคะ แล้วอยู่ที่ว่าตลาดจะซื้อต่อไหม อย่างที่คุณแพมบอก VIP ไปเมื่อวานนะคะ ในส่วนของกราฟก็คือนะคะกราฟมาเจอแนวต้านจริง แต่ว่าแรงของกราฟนั้นมีแรงฝั่งขาขึ้นก็แพมบอกให้ VIP นะในส่วนของต่างประเทศที่อยู่ฝั่งยุโรปและอเมริกา เพราะว่าฝั่งโน้นคือมันเป็นตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวันค่ะ แล้วกราฟก็ตรงระบบการเทรดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะตรงนี้ก็ตรงระบบการเทรดแต่คุณแพมมองว่ามันยังต่ำกว่าแนวต้านจึงตัดสินใจที่จะเป็นผู้ชมก่อนนะคะ แต่เช้าวันนี้ค่ะแน่นอนวันนี้คุณแพมนะคะปรับนะคะในจุดของแผนการเทรดคือยังต้องมองหน้า buy ต่อเนื่อง และมองว่ากราฟอะถ้าไม่ต่ำกว่าจุดนี้ก็คือดันราคาขึ้นเพราะ H4 นั้นมีการกลับตัวแล้วนะคะหน้า buy คือหน้า buy นะคะไม่ได้เปลี่ยนหน้าเล่นมาจาก sell เป็น buy จาก buy เป็น sell อะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อแนะนำในการเทรดนะสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่หรือเทรดเดอร์มืออาชีพที่ต้องการผลลัพธ์ในการเทรดมากนะคะแนะนำว่าการที่ท่านเทรดใน1วันแนะนำว่าให้เลือกหน้าเทรดเดียวนะคะ ให้เลือกหน้าเทรดเดียวจะช่วยให้เราเข้าใจกราฟ และที่สำคัญไม่งงและไม่สับสนชัดเจนกับตัวเองค่ะ ถ้ากราฟตรงระบบการเทรดเราก็เข้า buy สวยๆ หรือเข้า sell สวยๆ ในวันนั้นได้เลยนะคะนะคะสำหรับ VIP นะต่างประเทศน่าจะบวกมากรวยมหาศาลมากมาตอนตีหนึ่งใช่ไหมคะ อย่างคนไทยที่บอกว่าโค้ชรอดึกก็ได้ดึกก็รวยเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะ เมื่อคืนเนี่ยก็แพมก็รอรอเหมือนกันรอจนถึงเที่ยงคืนแล้วไม่มานะคะ ก็บอกน้องปายโทรปลุกด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าปรากฏว่านะคะกราฟก็มาตอนตีหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะระบบการเทรดของเรายังสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะบอกได้เลยสำหรับ VIP ที่มาเรียนคลาสกับโค้ชนะวิชาที่คุณเรียนนะคะเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ อย่างที่โค้ชแพมสอนว่า1ชัดเจนในหน้าเทรดก่อนว่า day วันนั้นจะเขียวหรือแดง และที่สำคัญดูกราฟดู pattern ดูรูปแบบดูการกลับตัวทุกอย่าง แล้วก็เข้าไปเทรดเข้าไปเล่นนะคะโอเคนะคะเช้าวันนี้นะคะโค้ชแพมเลือกเทรดหน้า buy นะ day วันนี้มีแรง buy ถึง 100%นะคะร้อยนะเก้า <laughs> ต้องบอก99นะคะ99ก็แบบนะคะมีย่อนิดหน่อยนะคะดังนั้นวันนี้ชัดเจนในหน้าเทรดเลือกฝั่ง buy รอกราฟตรงระบบรอกราฟตรง pattern นะวันนี้วันอังคารกราฟวิ่งสวยๆแน่นอนนะคะโอเคนี่คือแผนการเทรดกราฟเราในเช้าวันนี้ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไปสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ 11 12 นี้คุณแพมมีสอนเจอตัวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะกับคอร์สทอง5นาทีรุ่น 9สำหรับ VIP หรือลูกศิษย์เก่านะต้องการมาอัปเดตเทคนิคในส่วนของ ทอง 5 นาทีในเวอร์ชันปัจจุบันแน่นอนนะคะมีความแตกต่างในเวอร์ชัน 2568 ก็แพมมีการปรับกลยุทธ์ในการเทรดใหม่นะคะและชัดเจนทำให้ผลการเทรดนั้นก้าวกระโดดมากมายมหาศาลสำหรับลูกศิษย์นะไม่ว่าจะเรียนนะคะในอดีตนะคอร์สเรียนตั้งแต่นะพื้นฐานทอง 5 นาที private course หรือว่าคอร์สอื่นๆเรียนออนไลน์ใดก็แล้วแต่นะคะต้องการอัปเดตเทคนิคสามารถซื้อบัตรเข้านั่งเรียนนะคะใน 2 วันราคา 19,000 นะคะได้สามารถนั่งเรียนสดแล้วก็อัปเดตเทคนิคสามารถเอาความรู้ไปใช้ได้ตลอดชีวิตแบบฝึกหัดใหม่หมดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญได้แบบฝึกหัดใหม่เนื้อหานะคะมีการอัปเดตและเพิ่มเติมย้ำและชัดมากขึ้นกับทอง5นาทีรุ่น 9 นะคะสำหรับท่านที่จะซื้อบัตรนั่งแล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่ที่ต้องการเรียนทอง5นาทีนะคะก็สามารถมาเรียนเจอตัวได้นะคะมีทั้งเรียนออนไลน์หรือต่างประเทศท่านที่อยู่ต่างประเทศก็เรียนออนไลน์ได้นะคะหรือว่าท่านที่อยู่ไกลไม่มาขอนแก่นก็เรียนออนไลน์ได้แล้วก็สำหรับใครที่สะดวกมาจากเรียนจังหวัดขอนแก่นวันที่ 11-12 นี้ก็พบกันที่จังหวัดขอนแก่นโรงแรมอวานีนะคะสามารถจองโรงแรมได้นะคะแล้วก็นะคะใครต้องการนะคะเรียนแบบจับมือทำพาทำแล้วก็มีทีมงานช่วยด้วยบางท่านอาจจะถามว่าโค้ชแพมถ้าเริ่มต้นใหม่มาเรียนทอง5นาทีได้ไหมมาได้ถ้าแต่ว่าก็คือต้องค่อยๆเข้าใจในเรื่องของแท่งเทียนแล้วก็กราฟแล้วก็ค่อยฝึกอยู่ดีนะแต่ว่าในส่วนของการตั้งแอปพลิเคชัน MT5 อะไรพวกนี้การเปิดบัญชีอะไรพวกนี้ก็จะเดี๋ยวจะมีทีมงานช่วยเพราะบางท่านอาจจะอายุมากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่สะดวกเรื่องการตั้งแอปมันสำหรับคนที่ มือใหม่ปัญหาหนึ่งที่คุณต้องเจอคือเรื่องของการเปิดพอร์ตเรื่องการตั้งแอปตั้งสีตั้งแท่งเทียนอะไรพวกนี้ถ้าคุณมาเรียนแล้วก็เจอทีมงานทีมงานจะมีนะคะช่วยคุณตรงนี้และที่เหลือคุณเอาความคิดแล้วก็นะคะเอาความจำของคุณเอาความรู้ของคุณไปโฟกัสที่กราฟและแท่งเทียนและจุดเข้าซึ่งคุณแพมจะสอนในคลาสนั่นเองนะสำหรับเพื่อนๆหรือเทรดเดอร์ที่อยากจะเข้าวงการเทรดก็นะโค้ชแพมสอนเจอตัววันที่ 11-12 พฤษภานี้นะคะแล้วก็รอบเจอตัวอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะประมาณไม่กันยาก็ตุลาซึ่งจะเว้นไปอีกประมาณสัก3หรือ4เดือนนะคะแล้วอีกทีก็คือธันวาเลยนะคะซึ่งเป็นรอบที่ค่อนข้างไกลถ้าเราเรียน3เดือน4เดือนขนาดนั้นเราเข้าใจเราสามารถทำเงินได้แล้วดังนั้นถ้าใครต้องการนะคะมีความรู้ก็แนะนำว่าต้องการเรียนเจอตัว 11-12 นี้พบกันนะคะสำหรับเทรดเดอร์ที่ลงทะเบียนแล้วก็พบกันกับโค้ชแพมกับโค้ชทาโร่รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ได้เลยนะคะวันอาทิตย์และวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็สำหรับคลาสซูมสัปดาห์นี้นะคลาสซูมเนี่ยจะเป็นคลาสสำหรับ VIP ลูกศิษย์นะคะที่ต้องการอัปเดตเทคนิคแล้วก็เข้าเรียนหน้างานสดการวางไม้วางออเดอร์วางหลอดพร้อมกันจะมีวันที่7และ8นะก็คือพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้แล้วก็ วันพุธกับวันพฤหัสมี2วันเรียนตั้งแต่ 19 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มถ้ากราฟตรงระบบการเทรดในช่วงเวลานั้นเราจะได้ออกออเดอร์พร้อมกันแต่ถ้ากราฟไม่ตรงระบบการเทรดในช่วงเวลานั้นเราจะแค่ไม่ได้ออเดอร์แต่เราจะได้ความรู้ได้ความคิดจิตใจและก็เป็นการนะคะไปปรับนะคะ mindset หรือว่าจิตวิทยาในการเทรดเข้าในคลาสซูมนะคะสำหรับท่านที่ลงทะเบียนแล้วหรือซื้อบัตรล่วงหน้าแล้วนะคะท่านที่ได้โปรโมชั่นต่างๆแล้วก็สามารถเข้าห้องเรียนรอได้เพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะจะมีการส่งลิงก์เวลาประมาณ 18:30 น.แล้วเราจะพบกัน 19 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มนะคะของทั้งวันที่ 7 และ 8 นะคะในช่วงของ 2 ชั่วโมงบางวันก็จะนัดถึง 3 ชั่วโมงนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเรียนก็ทักสามารถทักกับทีมงานหรือโค้ชฐนโรจน์ได้เลยนะคะ โอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้เช้าวันนี้นะยังเลือกเทรดการเทรดหน้า buy รอกราฟทองกันค่ะเช้าวันนี้ถ้าสมมติว่าแรงไม่มากพออาจจะย่อมาที่ area แนวรับ1-2แนวรับนี้ แล้วเดี๋ยวลงไม่ได้ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองไว้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั้งสัปดาห์กำไรตลอดไปสวัสดีค่ะ